ธาลัสซีเมียมีลูกได้หรือไม่ครับ
มีหลากหลายมากตั้งแต่อาการน้อยๆจนถึงอาการมากก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าหญิงตั้งครรภ์เนี่ยเป็นระดับไหนนะครับโดยทั่วๆไปเนี่ยจริงๆเนี่ยสามารถที่จะตั้งครรภ์ได้นะครับหลักๆเนี่ยถ้าสมมุติว่าตั้งครรภ์จริงๆมีผลกับเด็กไหมต้องเรียนตรงๆว่ามีผลนะครับหลักๆที่เราเจอก็คือว่าทารกในครรภ์เนี่ยจะมีภาวะโตช้าหรือเป็นได้กระทั่งว่าตัวทารกเองเนี่ยเป็นโรคธาลัสซีเมียเช่นเดียวกับคุณพ่อหรือคุณแม่ของเขาครับจริงๆเนี่ยอยากจะเรียนว่าที่คุณพ่อคุณแม่ทุกคนหรือว่าแม้กระทั่งว่าหญิงตั้งครรภ์นะครับว่าจริงๆโรคธาลัสซีเมียเนี่ยเป็นโรคที่พบได้บ่อยนะครับโดยเฉพาะในแถบทวีปเอเชียของเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีความชุกของโรคหรือว่ามีอัตราการเป็นโรคที่ค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นเรามีเพื่อนเยอะไม่ต้องกังวลนะครับว่าอะไรก็ตามที่เราทราบว่าเราเป็นพาหะหรือแม้กระทั่งเป็นโรคเนี่ยเราควรจะรีบที่ทำการปรึกษาคุณหมอแล้วก็ควรจะต้องรับประทานยาบำรุงเลือดนะครับแล้วก็พยายามทำให้เราเนี่ยพ้นจากภาวะซีดที่เป็นอันตรายนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยคุณแม่ทุกท่านเนี่ยก็สามารถที่จะตั้งครรภ์ได้แต่อย่างไรก็ตามที่เราทราบแล้วนะครับก็ควรจะต้องตรวจติดตามต่อนะครับว่าทารกในครรภ์เนี่ยเป็นโรคหรือไม่นะครับก็ต้องปรึกษากับสูตินรีแพทย์เช่นเดียวกันครับ